สวัสดีครับจากช่อง watdibell วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox นะครับแต่จะเป็น map อะไรนั้นตามมา ก่อนอื่นเลยก็ต้องขายของก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณรอยสัก <laughs> มันไม่ใช่รอยสักแต่ว่ามันคือ tattoo นะนี่ เป็นรอยสักต่างๆที่ทำคลิปกันนะครับมาจากร้านนี้เลยเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้เผื่อใครสนใจนี่นะมีหลายลายมากๆเลยราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ ไปวันนี้เราจะเล่นแบบนี้กันนะครับทุกคน Squid Game นะครับนี่ เดี๋ยวหนังกำลังจะทำภาคสองแล้วเราขอตัดภาคหนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามพี่นะครับก็ฝากด้วยนะครับนี่คือ ไอ ดี Roblox พี่นะครับ watdibell หกเก้า โอเค ปะเดี๋ยวเรามาลุยกันว่าวันนี้ watdibell จะผ่านไหมกับ map นี้นะครับ map Squid Game นะครับนี่มันชุดโกโกวาที่น้องอยากได้โกโกวาที่น้องอยากใส่อย่าลืมนะครับ tattoo สวยๆมีให้นะครับที่นี่ที่ตะกร้านะครับ อยากจะเป็นทรงซอซอจีนอยากจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอีอีอุ้ยมาแล้วมาแล้ว เบอร์อะไรอ่ะได้เบอร์อะไรอ่ะ ปะ แต่ขอตั้งใจเล่นก่อนเกมมันค่อนข้างยากอยู่นะครับ เริ่มต้นเราก็จะต้อง เข้าไปที่นี่นะ พี่เบล <laughs> คนนี้คือคนนี้ เอฟ ซี เราเองโอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นแท่นรอเล่นดีกว่า รอยสักรอยสักรอยสัก number เราไม่รู้จะเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ number เราคือเบอร์เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับทุกๆคน ฝากขอให้รอยสักเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยกับเกมแรก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นอะไรได้เป็นอะไร ตึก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 เป็นกาดโอ้เป็นกาดทุกคนอดมันเลย ดูนี่เป็นกาด สวัสดีครับให้เป็นหน้าที่ของ ของกาดเบลนะครับ ถ้าใครไม่ผ่านเกมนี้นะครับเราจะทำการยิงแต่จริงอยากเป็น player มากกว่านะเดี๋ยวรอบหน้าเราเรามาเป็น player ดีกว่าทุกคนเนาะ ก็สิ อ่าอ่าใครใครไม่หยุดยิงนะใครไม่หยุดยิงนะ ใครไม่หยุดยิงนะเออ เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคน ยิงหมดอ่ะเป็นไง ใครใครขยับยิงนะใครขยับยิงนะ พูดถึงเกมมันก็โหดร้ายระดับหนึ่งนะแต่ก็สนุกไง ไม่มีใครขยับไปหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยนะเนี่ยนะ เฮ้ยมันรอดได้ไงอ่ะ มันรอดจากกาดของ watdibell ไปได้นะตอนนี้ มันเขี้ยวจริงๆเลย เฮ้ย นี่คราวนี้ไม่พลาด <laughs> watdibell สี่ไปไง ไปด่านต่อไปกันเถอะครับ ต่อไปเราต้องคอยผลักผู้เล่นนะครับทุกคน ให้ล่วง มาที่มาที่ <laughs> วันนี้ skill play ผมก็เอาเรื่องอยู่นะ วันนี้ skill play ผมก็เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนเราตายด้วยไม่ใช่หรอ ใช่ปะจะไม่ผิดกาดตายด้วยไหมใช่ป่าวะ เฮ้ยเราจะเล่นเหลืองไม่ได้เราจะเล่นเหลืองไม่ได้ สี่สิบห้าวิโอเคอ้าวมันตันแค่นี้เหรอ อ๋อขึ้นไม่ได้นี่เหรอ เอาสิไป เรื่องไหนวะ เฮ้ยขึ้นไม่ได้ โอ้ยแล้วเป็นอย่างนี้ปะเป็นอย่างนี้ปะ เฮ้ยตายแล้วว่ะเอ้ยไม่เป็นไรมันมีสองชีวิตปะอาจารย์ไม่ผิด เราเราอ่อนอ่อนให้มันก็ได้นะเออเราแบบยอมตรงยอมตายอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันสูงแค่นี้เหรอวะ เฮ้ยมีใครดูมีใครร่วงลงมา มีใครร่วงลงมา ผู้คุมครับ ชนะแน่นอนจำไว้ <laughs> วันวันนี้ผู้คุมจริงจังนะวันนี้ผู้คุมจริงจังนะ ฝากรอยสักส่งซอยด้วยนะครับทุกคนในตะกร้า เฮ้ยว่าไงงอกว่าไงงอก ว่าไงงอก สมน้ำหน้า ว่าไงงอกตาย ว่าไงงอกว่าไงงอกอะไรตีพวกคุณไม่ตายหรอกอะไรไม่ตายว่ะเฮ้ยแล้วมันยุบว่ะเอามั้งดิเอามั้งดิ กี่เดียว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 ไม่ได้แล้ววะ ก็มาดิน้อง ก็มาดิน้องโกพี่หรอ มันอยู่ไหนวะ ปืนยิงแม่งเลยปืนยิงแม่งเลย เข้ามาดิหนีไหมอ่ะ ก็มาดิ เฮ้ยบุ้งรอดว่ะ ยินดีต้อนรับสู่รังผึ้งน้ำตาลเฮ้ยเหลือสามคนเองเหรอ เรารอยิงอย่างเดียวเรารอยิงอย่างเดียว เดี๋ยวรอบหน้าใครจะมาเล่นกับพี่มาได้นะเดี๋ยวพี่เล่นอีกรอบหนึ่ง Next game forever follow me อ๋อ โอ้ยไม่มีใครตายเลยมีแต่ตัวเทพบอกวันนี้ เฮ้ย โอ้ no บุ้งตายทุกคน ในที่สุดพี่ก็ขี่บุ้งได้ทุกคน ไอวอน ตาต่อไปต่อไปมึงเจอกูแน่ ชื่ออะไรเนี่ย ลิฟลิฟอะไรนะฮุนซีเหรออ่านไม่ออกมาผมรอยิงคุณเลยครับ เฮ้ยมันมันเทพจัดเฮ้ยมันมันโดดไปล่วงเลยว่ะทุกคนดูดิ โอ้มันเล่นเก่งว่ะเล่นเก่งว่ะมันเล่นเก่งว่ะเฮ้ย อ๋อมันโดดได้แบบไม่หยุดเลยเหรอ เอาชนะเหรอ อยากยิงไงเนี่ยออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคเราล่าไปเลยดีกว่าทุกคน เป็นอย่างนี้ได้ปะเป็นอย่างนี้ได้ปะ ก็มาดิก็ไม่กลัวอยู่แล้วครับมาดิครับก็มามาเรียครับก็มาดิ ก็มาดิ เกมมันก็สนุกดีว่ะ รู้สึกว่าวันนี้เบลกาดนี่น่าจะชนะอยู่แล้วนะเนี่ย ชักเยอะเหรออ๋อชักเยอะ อารมณ์มาใครตกลงมาเราเรายิงอย่างเงี้ยเหรอ ดูดิครับว่าใครจะชนะนะครับการแข่งขันเยอะบุ้งอยู่ด้านซ้ายทุกคนใครเชียร์บุ้งก็พิมพ์หนึ่งนะแต่คนนี้ <laughs> คนนี้จะไปแล้วทุกคนนี้จะไปแน่ เดี๋ยวเรารอยิงเลยนี่ไงยิง เราตามไปยิงเลยเราตามไปยิงเลย <laughs> นี่เรายิงซ้ำเรายิงซ้ำเรายิงซ้ำ นี่ด่านสุดท้ายเหรอ ใช่หรือไม่น่าจะสุดท้ายแล้วทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปตามหาลานประลองเข้าไปอยู่ตรงไหนกันนะครับน่าจะเป็นบุ้งนะ บุ้งนี่เก่งจริงๆนะอยู่ยันรอบนี้ได้เนี่ย เขาเขาเขาเล่นอยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอ <laughs> อยู่ไหนวะเอาอยู่นี่นี่ โอเคเรารอยิงอย่างเดียวเรารอยิงอย่างเดียว ดูนะครับเห็นเห็นปืนไหมน้องเห็นปืนไหมน้องเห็นปืนไหมเนี่ยเห็นปืนไหม รู้จักปะ ปานคนคอนนะรู้จักปะ watdibell ก็คือแบบว่ารองานไกลอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยอืม ระหว่างรอเขาว่าใครจะชนะการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็ฝากรอยสักอาซอด้วย <laughs> มีวางจำหน่ายตะกร้าของ watdibell นะครับ นี่อุตส่าห์เปลี่ยนสีไมค์ไฮเปอร์ให้เป็นสีเขียวให้เข้ากับชุดธีม Squid Game เลยนะ เรารอยิงเรารอยิง <laughs> เป็นเกมที่พูดถึงก็สนุกนะทุกคนก็ใครไม่เคยเล่นก็ลองมาเล่นแบบนี้ได้ครับกับ map ที่ชื่อว่า Squid Game ตอนนี้กาด watdibell รอรอบวกอย่างเดียว นี่เป็นไงแอคอาร์ตกัน นี่ แข่งเสร็จยังอ่ะคนยิงพร้อมแล้วอ่ะอืม ปัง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  เก่งมากมีทีมน้องสุดลูก เอาเอาเหลือกันสองคนอ๋อนี่รอบชิงแล้วโอเค น่าจะได้ผู้ชนะในรอบนี้แล้วนะทุกคนแต่เราเราอยากเราอยากมันเราก็ไปบวกเขาด้วย support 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 บุ้งน่าชนะนะแชมป์มีกระทรวงละ ผู้ชนะก็คือบุ้ง แชมเปี้ยน Thank you for playing Roblox โอเคเดี๋ยวไปดูหน้าแชมเปี้ยนกันนะทุกคน เก่งมากน้องรัก